หน้ากล้องก็ สวัสดีจ้า พบกับรายการหาอยู่หากิน พี่น้องเอ้ย เฮือนนั่นเฮือนนี่จ้า กับฤๅษีดวง คนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมคือ สาวขี้ลักค่ะ สาวกระเทยขี้ลัก
มาจ้า
<laughs> สาวขี้ลักรถมอไซค์สองคน
บอกใหม่ดู อยากฟังอีก ฟังยามใดกับแบบ
แต่ว่าแล้วคอยกินบ่ได้ คอยกินหัวใช่นั่นนี่เนาะ
ได้มาเด้อ
เมียบัวตำขนมจีนมาอีกแล้วครับ มดแดงค่ะ ที่พากันไปคูเอา
มา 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 พี่น้องมา
คูเอาวันนี้
เกือบย่างบ่ฮอดเฮือนนะคะ
สบายดีพี่น้อง
นางเฒ่าเกือบเอาชีวิตบ่รอด มาเลยแม่พร
มาเฮ้ย
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
กินนำกันหลายๆคน โอ้ย
สีพิซซ่าบ่กินบ่ มื้อนี้ได้มาซุ่มแซว
เขาบอกมา
เฮือนยายบัว
เด้นะ ข้าวปุ้นก็อยู่ในถ้วยอันนั้นลูก
นี่แหละหาอยู่หากินนะคะ นี่คือรายการหาอยู่หากินค่ะ
ของเขาบอกว่ากินอยู่นะ บางเทื่อกูจะกินข้าวก็มี
กินอันนี้แล้วจะไปกินอะไรต่อเนี่ย
เบียร์ต่อเป็นไง
กินเบียร์บ่
อุ้ย แม่เสี่ยว
ข้อยจะกินอันนี้คำหนึ่งดิ
เขาเสี่ยวว่า อุ้ย แม่เสี่ยวอำมาลามานี่มากแล้ว
เพิ่นยังลุ้นกว่าข่อย เงิน 200 ให้เราละบ่แม่เสี่ยว ไปกดมาให้เรายัง
คันเงินออกได้ดาบร้อย 200 นี่ก็เอาฮ้อนออกโลนได้เว้ย กูเลยบ่ได้เดือดร้อนเบ้อ โย่ เพิ่นเลยรวยไปจากตายห่า
ว่าสิเฮ็ดอัน
เราสิเฮ็ดต้นน้ำแม่ เราถึงอยากได้ไว้นั่น เข้าใจบ่
ฝันเห็นเบิดคืนคืนนะ
นางไปเว้ามื้อวานนี่นางว่าสิเฮ็ด
ปกติเราบ่ได้ฝันเห็นได้
โอ้ย เดี๋ยวหลายแล้วเราได้กองผ้าป่าแล้วก็สิเอารถมาขนเอาละ
ก็ไปเฮ็ด
เออ เฮ็ดในบ้านตูบ้านจีนเด้ เขาจองไว้เด้ จองกล่องกล่องกล่อง
กล่องละ 500
กล่องละ 500 500 เดี๋ยวสิว่าเงินกูออกทันกับใครแน่ ว่าหมู่บ้านนี่กูก็สิไปจองจักกันต้นหนึ่ง
กล่องละ 500
สิแม่นเฮ็ดให้ยายว่า ป้าฮอดเฮือนเพราะว่านอนนำแล้วเพราะว่าพัน
เฮ้ย เงิน 500 คือกล่องหนึ่ง
อ๋อ
มันสิกล่องใหญ่
อุทิศให้ไผแล้วก็ว่าไป
กล่องซ้ำภูเขานี่แหละ
ถูกเพื่อนถูกเพื่อนเนี่ยนะ
แล้วแต่ผู้หนึ่งนี่เจ้าอยากได้จักกล่องก็แล้วแต่
ไปรวมเขาสิ
อ๋อ ไปรวม คิดว่าเป็นกล่องใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะ
ไม่ กล่องอันน้อย
บ้านข่อยเฮ็ดบ่ได้ยากวุ่นวาย มีแต่เอาเงินมาเขียนรายชื่อและอ่านแต่ละมื้อ
บ่แม่นจำกล่องบุญนะ กล่องบุญมันก็แพงนะ
กล่องผ้าป่า
เอาง่ายๆก็คือเป็นต้น
อ๋อ
บอย แม่แบ่งให้กินกับน้องนี่บอย
ถู
เอามาไหมลูก
เออบัว เจ้ามียาโซดามินอยู่เปล่า
เป็นอะไรโซดามิน
เป็นหยัง
ยาดีเจ็บท้อง
ให้ที่ปวดปวดท้องเลยอยากกิน
อย่าคมๆนะ
โซดามินเข้มๆเหมือนเลยมันไม่บอก แต่ละมื้อนะมันบ่ได้อยากกินข้าวเด้พี่น้อง เฮากินแต่แบบนั้น
ไม่ค่อยกิน
มื้อนี้เฮาก็หาอยู่หากิน
เจ็บๆ แล้วก็แล้วเฮ้ย
หาอยู่หากินอยู่นี่แหละค่ะ บ่ไปไส แล้วก็จบนี่ก็หากินได้ใหม่ต่อ เงินหมู่บ้านเมืองออกบ่แล เฮาเจ้าผู้เดือดร้อนนี่บ่ได้ออกค่ะ
ยังบ่ออกอยู่
อีผู้บ่เดือดร้อนนี่ออกดีดี
ผู้ใดได้หลายหันออกดีอีหลีเนาะ
ออกก็ป้าให้มันนอนแฮมคืนดีกว่า สู้ก็ได้
ได้เงินเหรียญเงินไม่ใช่รถ ถ้าไปออกว่าตอนมื้อนี้มันขึ้น 370
370 ต่อ
เอาพี่อ้ายสองอย่าง
ที่ได้ยังออกฮะ
ค่ะ บ่มีผู้กินก็ได้ เอาไว้นะ
อันตอนครูลงมาคือว่า อุ้ย แม่เป่งหลายหลาย มันมาขั่วคือมีแต่แม่แดงมดแดง
มันใจของมันหมดแล้ว
ครูใส่กะติก
มันจ่อยได้ขนาดเป็นมดแดงมั้ยล่ะ
ไข่ ไข่น่ะกับปลาหนึ่งนะเฮ้ย
บัดมาเหี่ยวมันบ่มี
มันจะเหี่ยว
มันแตกตอนต้ม
บ่ต้องคั่วนะ
เก็บไว้เด้อ บักเดือนี่เฮ้ย เอาถุงเก็บเข้าตู้เย็นมาให้ข่อยเด้อ
กัดมัน
หัวข้าวหัวจะไข่เด้อ
กินหยังข่อยก็กินได้บักเดือ
มันกับข้าวกับป่นบ่
ข่อยมักอันนี้นะ
คนไทยเขากินกับน้ำพริกก็ได้
กินเบิดเด้อ ตำบักหุ่งนี่เด้อ มันบ่อยากจัดปานใดเนาะ
มันอยากหวาน
ยกใส่กระปูดอกนางเบิด
เฮากับมันบ่มีแนวเฮ็ดแนว
ปูดอกเบิด
วางแผนไปหาลักรถ
หาลักรถอยู่ปากซอง
มึงอย่าว่าตัวเออ
กะซ่างว่าบ่มีคนเห็นอีหลีเนาะ
มีแต่เขาบ่ฮู้ว่าเฮานั่นนั่นเด้
เขาก็ว่ารถเจ้าของ
มันไปเฮ้ย ใช่ไง เฮาไปหลอก
เขาก็นั่ง เขาก็นั่งเบิ่งลอกๆแลกๆอยู่
โจร
เขาบ่ได้เข้าใจว่ามันเป็นขี้ลักนะ มันเป็นกระเทย มันสวยแน่เด้ มาลักมาได้แต่งตัวเลิศๆ ทำท่าเข้าไปว่ากุญแจบ่ถืกแล้วก็ ว้าย เป็นผีแม่ยังเหรอ กระจูงไปโลด
บ่ เขาก็สิคิดว่า โจรซุมนี้ทำท่าเขามาตรวจ
จูงไป
มาตรวจพยงพยาอัดแล้วก็จูงรถไป
บ่แม่นสิลักเอาแต่รถห่างๆได้เฮ้ย อย่าเอาเลย เอาคันมันสิคือๆนั่นเลย
แต่จูงออกไปมันก็ เจอเขาถ่ายอัน ถ่ายรูปไว้ เอาเขาฮู้เบิดเมืองบัดนี้
เพิ่นทำท่าโวยวายบอกว่ารถอันเสียบกุญแจบ่เข้า แท้เพิ่นไปลักรถเขา
เสียบบ่เข้าแล้วก็มีการอัน
จูงไปหาสร้าง
หันคอมันพร้อมได
ตีนถีบนำบ่
คอมัน
คอรถเขาเบี้ยวพอแห้งเนาะ
เดี๋ยวเมื่อวานนี่กูหัวแต่เมื่อวาน
นางสิสวนบ่นางคิดว่านางรถนาง
แม่ย่านางคือสิหนีเปิดเปิงไปไสก็บ่ฮู้เนาะ รถคันตัวนั้น
มึงพากูจูงรถเป็นกิโลนึงวะ
จูงก็จูงจนฮอดสี่แยกผูกบักบ่แม่นใกล้ๆอีก
น้อยแต่โฮงหมอก็เป็นกิโลหมดแล้ว
แต่โฮงหมอ
เป็นกิโลนี่แหละ
ป๋า แล้วก็จูงกลับบัดนี้
ทางด้านแถวใกล้นะเขาบ่ได้เปิดบ่
มันมีร้านเดียว
เขาถามว่าน้ำมันเมิดบ่นะ เขาว่ามีอยู่ห้านขายน้ำมันนะ คือบ่ซื้อ บ้า อยากจูง
มีการว่าอยากจูงอีกบ่
เฮ้ย ไม่เมื่อยมาถามก็ศูนย์เลย
บ่แม่น ข่อยมาจะหาหมอ หมอบอกว่าให้ข่อยออกกำลังกาย จูงรถว่าซั่น
เจ้าผู้เมื่อยละเมื่อย
อีผู้นั้นก็แม่นตายเข้าโรงหมอ ก็ไม่ได้กลับเข้าไปโรงหมอมา
กูยันได้กลับเข้าห้องมาอยู่ คันมาให้กูจูงกลับมาอีกอะ ไปให้กะ
แซ่บอยู่บ่น้ำปั่นห่านนี่นะ
ได้เด้อ เอาบ่
เรากินอยู่ก็แบบ
ตะโกนโลดเลย ตะโกนไปโลดแล้ว
กูไปแน่กระแทงเลือดใหม่ๆเลยสิ ฮะ
น้ำปั่นห่านนั่นน่ะแซ่บอยู่บ่ ฮัลโหล แม่ค้า แซ่บอยู่บ่น้ำปั่นนั่น แซ่บอีหลีบ่ จอกละ 5 บาทมีบ่
แล้วจะจอก
ได้แต่
โอ้ย จอก น้ำแข็งใสบ่ เออ น้ำแข็งใสแน่
จอกกูก็บ่อยากขายดอก บ่ได้ทุนแล้วอะ
จอกละจักบาท 10 บาทบ่ 10 บาท
เอาก็อันหนึ่งเลย น้ำแดงอันหนึ่งเด้อ
จอก 10 บาทนะ
น้ำแข็งใส น้ำแข็งใส น้ำแดง
เขาจะเอาคะ
มาน้ำ
สี่ เอาบ่ น้ำแข็งใส
เอา
ห้า ไอพร
เอาขันเจเลี้ยงบ่
หก หกจอก
เอาเปลือกแล้วค่อย
หวานหวานมันมันๆ เอาแซ่บๆ เด้อ
น้ำแข็งใสบ่
น้ำแข็งใส อันละ 10 บาท เฮ็ดแซ่บๆ คันบ่แซ่บนี่สิประจานลงยูทูบ มากินน่ะก็คู่ไว้ก่อนจ้ะ
มันบ่ฮู้ว่ายามแดดส่อง มันส่อง เราบ่ได้เก็บไว้เก็บมื้อ
อิหยังสิบูดน่ะ น้ำแข็งน่ะ
บ่ได้ส่อง มึงก็ว่าไปเบิ่งแล้ว แล้วมันเฮ็ดอันนั้นยืดออกมาเลยนะ
อิหยังบูดน่ะ
อิหยังบูด
ยามแดดส่องมันส่อง
อิหยังบูดน่ะ
เราตั้งตากแดด
มันบ่ได้บูดคือหีมึงอีห่า ตบมึง
เราบ่ได้ตั้งตากแดด มึงก็เฮ็ดบาปแล้วหลาย แล้วก็เฮ็ด
ถ่ากินนี่ ถ่ากินเบิ่งนี่มันบูดบ่บูด แล้วก็โจกของมึงมาใส่ ต้องไปบูดก่อน
ตะเวนส่องพอดีนั่น
มัน
เอาสดจ้า เอาสดจ้า
บัดตะเวนส่องพอดี
มันส่องพุ่นตอนนั่นแล้ว
มันได้มันสิบูดนะน้ำนะนะ
มันสิลงนะ แกน้ำแดงน้ำเขียวนั่น มื้อละกูว่าสิไปกิน โอ้ย คือเราก็ตั้งตากแดดเขาบอกเราบอกเถอะ
คันบูดเขาก็บ่มาขาย แต่ว่าเฮ้ย มันสิบ่ฮู้บ่มันบูดอะ
มันบ่ได้แดดส่องอันนั้น มันเฮ็ดกระเทอะออกมาตะกี้นะแม่นอยู่ เราบ่ได้เฮ็ดกระเทอะออกมาอีกเลย บัดนี้เราเฮ็ดกระเทอะออกมาอีกเลยเด้นะ
กินส้มกินแข้งกินน้ำ
มีก็มากับเพิ่นนะเบิ้ลนะ
ท้องที่พัง
เอามา
มาเท่าคนบ่กินนอก กินแต่สม
เขาไปจกให้แน่
มีครับพระเจ้า
เหนียวนิ่มๆ อยู่นี่
กินหลายคนแซ่บจ้า
แซ่บป่ะ กินเบิดเด้อ
กินบ่เดียวบ่เกิน 30 คำเนาะ
เขาแล้วเหนียวแต่
ก็แล้วจะมาให้กินซอยเห็นเบิดแน่น่ะ
มีครับว่าแซ่บ
กินพี่ให้จกจกจกซอยคอยนะ
กินกับมักเดือลองเบิ่งว่ะ
อุ่นก็สิบ่ได้แล้วนี่มื้อแลงนี่
เราอุ่นมันแล้ว เหนียวแล้ว
มีครับว่าแซ่บนอนบ่หลับค่ะ
อุ่นบัดนี้ก็ไปตัดเมฆแล้ว
เกิดเมื่อคืนนี่นั่งแปลกค่ะ นั่งรับไว้กดปัดปาดไม่ให้ไม่เนี่ยเอ้ยยังกดไว้เลยมันก็ลบไว้ลงปกติ
ได้ยินแต่เสียงหายว่าเฮาโกนบ่อีหยังนี่แหละ อีหยังเฮาโกนกะฮะ ไอ้บัดนี้เพิ่นน่ะ
มึงได้นั่นว่าอีหยังมึงหลับบ่ มึงคือกดไว้แท้ว่ะ
บ่ฮู้มันขึ้น
น้ำเย็นคือพี่เด้อ
ขนอนกดแล้วมึงส่งออกกูมันมัก
ปกติก็บ่ได้กด มันเมื่อคืนว่าจะมากด
โอ้ ลม ลมหมุนนะผู้
ฮะ
ลมหมุน
ได้
ว่าจะหนักหัว
มันสิบ่มาอุ้มกระเทยไปบ่ ลมหัวกุด
คน 40% มานี่นะ ฮ้อนกับ 40 อีก
เขาเว้าอยู่ไร อยู่บ้านใต้ อยู่บ้านใต้ อีที่ว่า ทั้งลม เนี่ย เอาพวกก่อนเลย
พูดมันแหละเลาะทั้งทงกู
มื้อนั้นเด้ มึงไปหาอยู่กับไร หมุนมากระตัดหน้ากูพอดี หมุนกูรถ
มันคือบ่อุ้มมึงไปส่งบ้านอ่ะมาละ
ขี่รถไป
ยื้อมาเด้อข่าวนี่เจ๊ คนท้อง
ว่าแต่มันหมุนเคลื่อน มันเอาเต้นขึ้นอยู่แถวอันสารวัตรน่ะ บ่ได้ยั้งเลยแหละ มันเข้า
นี่บัดเมื่อถอกเอาเมื่อเด้อ
นายกเต้น
เมื่อใจเมียงเขาพูดนะ
มันหมุนบ่โก
ถอกแกลงเมื่อ
ยังมันกอง่ายเดียวเลยนะ
แกะให้มันเบิดเลยนี่ กินแล้วแล้วแกะเบิด
กออีก ว่ามันแก่
สิบ่เฮ็ดหยังนั่นกับคนประมาณ 30 โล
ลมกับความแห้งเนาะ ขนาดเพื่อนเป็นหลังยังเอาไปได้เนาะ กูอด
มันไปกินน้ำเลย
มีต้นผู้เฮ็ดเฮือนมาแล้ว
มึงเฮ็ดเฮือนใหม่นะ แล้วก็ลมมาเอาไปอย่าง
ลมธรรมดามันก็เป็นอย่างลมหมุนนั่น มันหมุนแล้วมันบิด
มันบิดไป
มันบิดออกแล้ว ตะปูซี่อยู่บ่ได้ยั่ง ตอนปัดปัดแล้ว
บ่แม่นผู้สาวฉันนางอะ
คิดเบิ่งอัน
นางมักฉัน แต่ฉันบ่ได้มัก
มันเกี่ยวเนาะ จนเป็นอัน
เบิ่งผู้สาวนั่นน่ะเนาะ
เออ
เอากับแม่เธอว่า
พอของนางอะคอมให้เอา แต่ฉันบ่อยากได้
เป็นบ่ได้มักผู้หญิงบ่
บ่แม่น แต่เฮาบ่มักสิเฮ็ดจังได๋เนาะ
แม่นๆ
บ่มักก็เบ้าแหละ
มันมีหลายอยู่ดอกอันพวก
บ้านนะ
อันผู้ใหญ่อัน
บ้านเรา
อยากให้เอา
เดี๋ยวค่อยเอาไปขอให้ 8,000 ขอยังบ่เอา
ฮะ
ค่าดอง 8,000 นี่
เออ
คนบ่
จะไปถาม
แบบว่าเอาอันแม่ใหม่ก็ยายบัวเด้เนาะ เนี่ย
เดี๋ยวแลกเวียดอยู่
เจ้าก็เก่งนะ
ไปสิ
เออ กูก็เก่งได้ กูก็เก่ง
เออเนาะ
มื้อเช้านี่เรียกว่า มีเมียเฒ่าแลกผ้าห่มบ่
ข่อยคือกันแล้วนะครับ กับมีเมียกระเทยเฒ่าแลกผ้าห่ม
แลกคันน้ำก็ได้เด้อ ว่าบ่ค่อยจะได้อ่างน้ำ ค่อยฮ้อน
อย่าว้าว มื้อนั้นนางตุ้ยว่าสิเอานางกำแลกว่าหูเดียวก็บ่ได้หมอ หูเดียวก็บ่ให้เวียดนะ
มื้อนั่งเล่นแฮงตลก แต่ว่ามื้อนะ
บัดก็ว่าคันข่อยสิได้อยู่บ่ เจ้าสิเอาหยัง ข่อยว่าเอาแน่ บัดข่อย
แสดงว่าได้ เจ้าสิ
เอ้ย เอาบ่ ข่อยว่าเอา กำว่า นางตุ้ยว่าหูเดียวก็บ่ได้แบบว่า
กินเมี่ยงก่อน แต่มันก็ท้องข่อยขึ้น ถ้าเบิ่ง
คันขึ้นน่ะสิปวด
เรื่องมากกระเทยก็มากกระเทย
อยู่ไสมันก็มีกระเทยนั้น มันบ่ได้มีแต่คนลาวนี่เหรอเนาะ เวียดก็มีกระเทยนะ
เวียดงามคือหยัง
เออ
เออ เขาคือคนจีน
ผ่าตัดครับ
หัก กูถามเพราะว่าหัก เขาบ่ค่อย เออ บ่ค่อยหลาย
บ่ค่อยแสง
เออ
คนเวียด แบบคนจีนน่ะ
เขาเหยียดกัน
เขาบ่ได้เปิดเผย
เขาบ่ยอมรับทางสังคม
เพราะว่า
เออ
ไม่เปิดเผย เป็นเขาบ่ได้เปิดเผย
เขาเจ้ามันแบบผู้ชายเด้ ผู้ชายเป็นไงนะ ได้เป็นอันเขาเออ
น้ำแดง
เขาได้ลูก
ผู้ชายเออ
เอาน้ำแดงเบิดบ่
คือคน
เออ น้ำแดงเบิด ห้วย น้ำแดงเบิดจะเอาน้ำหยังบัดนี้
น้ำเขียวก็บ่มีบ่
บ่ เอาน้ำแดงเบิดบ่ หมอ
เอาน้ำแดง เอาน้ำแดงมันยังแซ่บ กับใส่นมหลายๆเด้อ นมน่ะมีใส่เท่าใดก็มีใส่ ก็บ่ใส่นมแม่ค้า อย่าบีบใส่ได้
เจ้าหน่อยเราก็บอกว่าเพิ่มเงินที่อะไรก็หลาย
เอามัน
เอามันๆ ฮะ
เข้าห้องใจ ไม่อยากได้ยินเลย
ถ้าซิมน้ำแดงซะก่อนว่ามันสิแซ่บส่ำใด
หกจอกมาประจัง
หกจอก
หก
ครบ ครบจังจับ จ่ายเงิน ชิมเบิ่งก่อน คันบ่แซ่บก็บ่จ่าย เฮากินก่อนเด้อ เฮาหิวก่อน
น้ำแดง
จอก น้ำ 10 บาท
น้ำแดง
โอเคอยู่
แซ่บแซ่บ
งาม ทาน
โอ้ย จะแม่นบ่แซ่บเด้
แล้วสิบอกว่ากูสิบ่ได้ขยายร้านหรือกูสิ
มึงไปซื้อฮ้านใด มึงก็บ่ซื้อฮ้านกูนี่แซ่บอยู่ได้เด้อ มึงซื้อฮ้านใดแต่ละ
ซื้อคนละฮ้านบ่เดี๋ยวนี้เหรอ ผู้หนึ่งแซ่บ ผู้หนึ่งบ่แซ่บ
ผัวเราสิมากให้เราซื้อน้ำซอสแซงมากก็ดีเนาะ
กูน่ะซื้อเฮือนพ่อใหญ่เวียดนี้ แสดงมึงไปซื้อแล้วเมียลาวเลยนี่
<laughs>
อย่ามาลามันซื้อนำพ่อใหญ่เวียดมาจัก
กินแซ่บนี่เขา
กินกินแม่ แล้วเลยนะตัวนี้
เพราะไงเวียดตายมันน่ะเมา เวียดบ่อยากเช้า
เวียดเมาบ่
แล้วไปจ้า เวียดจ้า
กินอันเมี่ยงแล้วเพราะว่าตบท้ายด้วย
ลิ้นโพงมันไปสิ กินเบียร์ตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 10 โมงแลง โพงหมดสองมื้อกิน
กัดลิ้นตัวเองพร้อม
โอ้ มันกินแต่เบียร์มันเหาะเด้ กินมันแข็งงันเขาเลย
หลังจากหันมืดมาแล้วได้ต่อบ่มื้อ
หาคอลลาเจนบ่ได้
10 โมง
หาคอลลาเจนบ่ได้
ป้าเฮา 10 โมง
กันได้คอลลาเจนนะแกะมันนะ
มากินบ้าง
เวียนหายเวียนข่อยไปหาคอลลาเจนอยู่
เก่งๆ เลยเดี๋ยวนี้
แม่นบ่
ก็มันตก
เลยเลิก
เลยเลิก
โอเคล่ะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้หาอยู่หากินหมานๆ ค่ะ คันนั่งอยู่ตูบใดหัวสุมกันแล้วแม่นหมานโลด นี่คือการทำมาหากินนะคะ เดี๋ยวติดตามคลิปหน้าว่าเราจะไปหากินอะไรต่อนะคะ
คันฉันบอก
ได้กินพร้อมได้เงินพร้อมจ้า
จ้า ขอบคุณค่ะ